สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าษีสยามทุกท่านนะคะที่ซื้อน้ำพริกแกงแดงหรือว่าเครื่องแกงแดงของแม่ไปวันนี้แม่เลือกที่จะทำฉู่ฉี่แต่เป็นฉู่ฉี่ปลานะคะแม่ทำเป็นปลาหมอแม่ใช้ปลาหมอสามขีดกะทิสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรโหระพาใบใหญ่ๆนะสิบใบใบมะกรูดซอยสามใบพริกชี้ฟ้าหนึ่งเม็ดหั่นซอยละเอียดอย่างนี้นะคะวัตถุดิบมีแค่นี้เองเดี๋ยวมาดูวิธีทำง่ายๆว่าทำยังไงสไตล์เครื่องแกงดีษีสยามดูเลยค่ะ ตั้งกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วพอกระทะเริ่มร้อนใส่กะทิลงไปเลยนะคะใส่ไปหมดเลยจ้า จากนั้น ใส่เครื่องแกงแดงหนึ่งกระปุกนะคะด้วยน้ำพริกแกงแดงของแม่หนึ่งกระปุกด้วยหนึ่งขีดหนึ่งร้อยกรัมนั่นเองใส่ไปหมดเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ อย่างนี้เลย ถ้าเราไม่ฉู่ฉี่ปลาเราจะฉู่ฉี่กุ้งก็ได้ฉู่ฉี่ปลาทูอะไรก็ได้ค่ะแต่วันนี้แม่เลือกเป็นฉู่ฉี่ปลาหมอเครื่องแกงของแม่เนี่ยผัดมาเรียบร้อยแล้วปรุงรสเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องปรุงอะไรเลยใส่ไปกับกะทิรอเดือดอย่างเดียวเลยจ้า ถ้าเราจะฉู่ฉี่ปลาเนี่ยนะขอบอกเลยว่าต้องให้เครื่องแกงกับกะทิเดือดก่อนแบบนี้นะคะถึงจะใส่ปลาลงไปได้มันจะทำให้ไม่คาว แต่ถ้าเราใส่ปลาในขณะที่เครื่องแกงยังไม่เดือดกะทิยังไม่เดือดมันจะทำให้คาวนะคะไม่ต้องคนอะไรเลยปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย เครื่องแกงของแม่ไม่ใส่วัตถุกันเสียและไม่ใส่สารปรุงรสใดๆทั้งสิ้นสามารถเก็บได้นานถึงสามเดือนในตู้เย็นนะคะถ้าเราใช้ไม่หมดเราใช้ครึ่งหนึ่งเราก็เก็บใส่ตู้เย็นได้เหมือนเดิม พอกะทิเริ่มแตกมันเป็นลักษณะนี้นะคะนี่เป็นลักษณะนี้ กะทิจะเป็นริมๆมาพร้อมเครื่องแกงอย่างนี้ใกล้สุกแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปได้เลยจ้า จากนั้นใส่โหระพาไปได้เลย ใบโหระพาเนี่ยต้องใส่ในขณะที่น้ำกะทิเดือดนะคะ เครื่องแกงยังเดือดอยู่เพราะว่าจะได้ไม่ดำโรยพริกชี้ฟ้าไปได้เลยจ้ะ ง่ายนิดเดียวขอให้มีเครื่องแกงของแม่เครื่องแกงดีษีสยามทำง่ายนิดเดียวเห็นไหมได้ทานฉู่ฉี่แล้ว เสร็จแล้วจ้าง่ายๆสไตล์แม่ตากับเครื่องแกงดีษีสยามนี่ สั่งง่ายๆนะคะ ไลน์แอดษีสยามจ้า